โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแจกรหัส ROV ขอมีแค่ 100 sub และ 50 sub มีรหัสแถมที่ผมจะแจกพร้อมกับรหัส ROV ก็คือรหัส Roblox กดตามคลิปนี้ ให้ครบ 50 ไลค์และช่องของผมเนี่ย ให้ครบทั้งหมดประมาณ 50 ถึง 100 ครับ 50 เราจะแจกรหัส Roblox 50 sub กับ 50 ไลค์เราจะแจกรหัส Roblox แต่ถ้าถึง 100 sub กับอีก 50 ไลค์เราจะแจกทั้งสองรหัสเลย และรหัสที่ผมจะให้สามารถ เดี๋ยวผมจะสำหรับรหัส Roblox เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โอเอ้ย เดี๋ยวผมจะทิ้ง PIN ให้ PIS เอ้ย PIN ให้นะครับ ก็กดติดตามเลย ตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่